ถือร่มไปเก็บพริกมาให้ นี่ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับตูนช่อง pickytoon นะคะ ตอนนี้เป็นเวลา 9 โมงเช้าแต่ฟ้ายังค่อนข้างมืดอยู่นะทุกคนเพราะฝนตกเมื่อคืนแล้วก็วันนี้ก็มีฝนตกปล่อยๆนะคะ ก็เลยวันนี้ก็เลยไปสายได้เพราะว่า ฟ้าน่าจะมืดทั้งวัน เพราะตอนเย็นดูพยากรณ์อากาศแล้วฝนก็จะตกเนาะวันนี้เราจะมีการ เก็บผักเหมือนเดิมแล้วก็ลงต้นไม้ใหม่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะลงอะไรบ้างเนาะ ดูกันค่ะ เดี๋ยวตูนจะอัปเดตนาข้าวให้ดูนะคะ เมื่อกี้เห็นแวบๆว่าคุณพ่ออยู่ตรงนาข้าวเดี๋ยวเราไปถามคุณพ่อกันว่าคุณพ่อทำอะไรนะคะ จิ้งหรีดจิ้งหรีดตัวเบ้อเริ่มเลย เยอะเลย จิ้งหรีดเพียบเลยค่ะ โอ้อยากจับ <laughs> คุณพ่อกำลังไอ้นี้นะคะ กำจัดหญ้านะคะ กำจัดหญ้าในนาข้าว ส่วนคนนี้ก็ดูถ่ายรูป
ไม่ได้หรอก
ไม่ได้เหรอ <laughs> ได้ค่ะไอ้นี้ฝนเริ่มตกเม็ดใหญ่แล้ว ถามคุณพ่อแล้วคุณพ่อบอกว่าจะเกี่ยวข้าวประมาณ 10 October right
อืม
ใช่ วันที่ 10 เดือนตุลาแต่ตูนไม่มั่นใจว่า จะได้มาหรือเปล่าต้องดูตารางงานของสามีด้วยนะ เดี๋ยวค่อยมาดูกันว่าจะได้มาหรือเปล่า ถ้าได้มาก็จะถ่ายวิดีโอตอนเกี่ยวข้าวให้ดูนะคะทุกคน เติมน้ำใส่ถังให้คุณพ่อ คุณพ่อไม่รู้คุณพ่อจะเอาไว้ทำอะไรนะ นี่ฝนเริ่มตกแล้วทุกคน เริ่มตกหนัก พอมาถึงปุ๊บตกหนักเลย
ไม่เป็นไร
วันนี้คุณเขาแต่งตัวเข้าสวนเต็มเลย ปกติก็เต็มอยู่แล้วนะ เดี๋ยวตอนวันเสาร์โดนเมียลากมาทำสวน วันหยุดก็ไม่ได้หยุดกับเขา ตูนกำลัง นั่งพักอยู่นะคะ นั่งรอฝนหยุดลงนิดนึง ไม่มีท่าทีจะเบาเลยค่ะทุกคน มีแต่หนักขึ้น หนักขึ้นเรื่อยๆ ไม่มีท่าทีเบาเลยนะจ๊ะ ดูสามีตูนเพิ่ง ถือร่มไปเก็บพริกมาให้ นี่ขอบคุณมากค่ะ This is all not
I only harvested good,
Japanese.
no, good color red one, mixed Thai and Japanese, sorry.
Oh, mix Thai and Japanese.
Because I don't, oh, I don't know which is which variety.
Oh.
Maybe it's Kinu ใช่ไหม
อ่าใช่ใช่
Kinu, I got green one also.
อ๋อ
Kinu.
ขี้หนู
Ipun.
<laughs> ยิบ
Ah, no, maybe it's Somtam one.
จินดาเหรอ
Mairu.
พริกจินดา
What's the difference?
No, I think this one is ญี่ปุ่น
It's Japanese.
อืม
Japanese one, big and long one.
โอเคถึงตาตูนไปเช็คบ้างนะแต่ฝนมันตกอยู่เลยทุกคน <laughs> วันนี้จะได้ทำสวนไหมเนี่ยฉัน ไม่น่าจะได้เอาพืชลง เพราะดินแฉะทำไม่ได้อะ ว้าว เดี๋ยวดู มะละกอต้นพวกนี้ติดดอกแล้ว โอ้ต้นนี้ติดลูกเพียบเลย ติดลูกเพียบเลย โอ้ยสู้ๆนะ ดู มะเขือเทศขนาดเพิ่งตัดไปนะทุกคนดูเขาดกอีกแล้ว พันธุ์นี้ขยายพันธุ์ไวมากๆนะบอกไว้เลยขนาดตัด เขาตัดแต่งเข้าไปแล้วก็ยังแบบดู ส่วนตะไคร้อ๋ออากิเพิ่งถอนหญ้าตะไคร้กับข่า อ๋อไม่ใช่ตะไคร้กับขมิ้นอากิถอนหญ้าไปนะคะ กระเพรา กะเพรา กะเพรากำลังงามเลย ดูทุกคนพริกขี้หนูตายน่าจะเพราะไต้ฝุ่นนั่นแหละรอบที่แล้ว ตายไปต้นหนึ่ง โอ้ยเสียใจอ่ะ แต่ไม่เป็นไรมีต้นอื่นอยู่มีต้นอื่นอีกเพียบ ไอ้พวกนี้ก็เพิ่งติดดอกติดลูกเองเนี่ย จะทันหน้าหนาวเขาไหม อันนี้ก็ขี้หนูเหมือนกันจะทันหน้าหนาวไหม ขี้หนูหรือจินดาเนี่ยจำไม่ได้แล้ว ส่วนตรงแตงกวาตรงเนี้ยอากิตัดออกหมดเลยนะคะ เพราะอากิบอกว่าอากิจะหนอนอากิตัดใบมันออกไปเลย โอ้มะระเต็มเลย มะระเพียบเลยเนาะ ต้องมาเก็บมะระ มะระเต็มเลยอะ วันนี้ขอตัวไป พักก่อน ถ้าฝนมันตกขนาดนี้ก็คงทำอะไรไม่ได้ <laughs> ไป หลังจากกลับมาบ้านอาบน้ำแต่งตัวเรียบร้อยแล้วเนาะ ตูนกำลังไป คาเฟ่กันนะคะ พักผ่อนเสร็จเรียบร้อยแล้ว ตูนกำลังไปคาเฟ่กัน คาเฟ่อยู่ในเมือง โอฮามะนะคะ เดี๋ยวตูนจะขึ้นชื่อคาเฟ่ให้นะ ตูนจำชื่อคาเฟ่ไม่ได้ตอนนี้ เดี๋ยว ถึงที่แล้วตูนจะบอกนะ <laughs> ตูนลืมเหมือนกัน ตูนลืม เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศทางไปคาเฟ่กันนะคะ
เรามาชมบรรยากาศทางไปคาเฟ่กันค่ะ แถวหมู่บ้านคุณแม่จะขึ้นชื่อมากสำหรับ แก๊งมอเตอร์ไซค์แล้วก็แก๊งนักปั่นจักรยานนะคะ เพราะสามารถ เห็นวิวภูเขาแล้วก็ทะเลตลอดรอบฝั่งทางเส้นทาง ก็เลยเสาร์อาทิตย์จะมีแก๊งมอเตอร์ไซค์แล้วก็จักรยานปั่นเส้นทางเนี่ยเยอะมากนะคะทุกคน ตูนก็เลยถ่ายรถทริปมาให้ทุกคนดูบรรยากาศนะคะ สวยงามมากเราไปชมกันค่ะ
คาเฟ่คนเต็มแน่เลยอ่ะ ไม่มั่นใจอ่ะ โอ้ย
Other big Awashima. Sake.
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกันคะ What beach? What name? ซูมุ area นะคะทุกคน ทาคุมะ
はい。
ไฮ
タクマタウン。
ทาคุมะ town นะคะ
ไม่ไม่ไม่
นะมีคนกำลังหลบกล้อง ไม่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  <laughs> อะ ปีที่แล้วตุนมาตรงเนี้ย ยังไม่ได้สร้างเลยนะทุกคนเขาจะสร้างเป็นเกสต์เฮาส์นะคะ ตรงนั้น ตรงที่เห็นก่อสร้าง ตรงนั้นก็คือคาเฟ่ที่เราไปนั่งกันมานะคะทุกคน ส่วนถัดไปก็จะเป็นลานแคมปิ้ง คนมาจอดแน่นมากเลยนะคะ ลานแคมปิ้ง มีรถแคมป์ด้วยแบบแน่นเอียด
Fishing Fishing net.
มีคนแอบหนีไปต่ออันนี้อีกแล้วต่อหิน ดูหินที่นางสร้าง เดี๋ยว
I understood that. I want to take you here. เอาไหม
เดี๋ยวพาไปดูวิว เดี๋ยวตุนจะพาไปดูวิวนะคะ โอ้ยแดด ตอนเช้าแล้วฝนตกดีดี จะทำสวนไม่ได้ทำ พอมาถึงบ้านฝนหยุดเลย แดดออก โอ้ยแล้วพรุ่งนี้ก็ไม่มีเวลาเข้าสวนแล้วด้วยอ่ะ อุ้ย ปู crab อาคง crab at here crab อุ้ย a lot of crab นี่ปูปูปูเพียบเลยทุกคนตุนเห็นประมาณ 5-6 ตัวแล้วนะ ปูเพียบเลย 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 เดี๋ยวจับไปดองส่ง ไม่ได้แต่อากิบอกว่าไม่ให้กิน นางห่วงเรื่องความสะอาดมาก โอ้โหดงปูเลยนะเนี่ยตรงเนี้ย อุ้ยทุกคนดงปูเลย ตุนเจอเป็น10ตัวเลย นี่ดูปูอีกแล้ว เนี่ยเต็มเลยอ่ะ เต็มเต็มเลย ใครที่แบบ อยากได้ปูเอาไปดองนะ จับไปเลย โอ้ยอยากจับ <laughs> อากิบอกไม่อยากหามส่งโรงพยาบาลเด้อ <laughs> แค่นี้ก็ท้องไส้ปั่นป่วนบ่อยแล้วตุน และอย่างหนึ่งเข้าโรงพยาบาลญี่ปุ่นไม่สนุกเลยทุกคน เข้าติดต่อยาก ต้องแบบต้องโทรบุ๊กต้องอะไรพวกเนี้ย โอ้ยคนมา ตุนพูดเสียงดัง คนมาตกปลาเพียบเลย คนเห็นไหมเดี๋ยวตุนซูมให้ดู คนมาตกปลาเต็มเลย บ้านแม่ คนมาตกปลาเพียบ <laughs> เดี๋ยวตุนให้ดู วิว เราจะปิดจบด้วยวิวสวยๆนะคะ ดู ไอ้ตัวนี้ไม่ใช่ขยะที่มาจาก คนแถวนี้นะทุกคน อันนี้มันเป็นทะเลด้านในทุกคน มันเป็นทะเลด้านในที่ขยะพัดมาจากทะเลนอกเนาะ ขยะพัดมาจากทะเลนอกที่มาจากแบบคนทิ้ง ด้านนอกมาพัดมาเกยตื้น แต่ว่า เนี่ยที่หมู่บ้านแม่จะมีกิจกรรม เก็บขยะทุกประมาณทุก เดือนเดือนละกี่ครั้งตุนจำไม่ได้ รอบที่แล้วหลานๆก็มาเก็บนะ แต่ว่ารอบที่แล้วมัน รู้สึกว่าจะเก็บวันศุกร์ ซึ่งมันวันศุกร์นั้นเป็น holiday เป็นวันหยุด แต่ว่าสามีตุนไม่หยุด ตุนก็เลยอดทำกิจกรรม เพราะว่ารอบที่แล้วพี่เขยแล้วก็ พี่เขยสามีแล้วก็หลานๆก็มาเก็บนะ เนี่ยรอบหน้าถ้าตุนมีโอกาสตุนก็จะมาช่วยเขาเก็บนะ แต่บอกอากิอยู่ว่าตุนอยากมาเก็บ อากิบอกว่าเขามีกิจกรรมให้เก็บให้จอยตลอดแต่ตุนจะมาเก็บนะคะทุกคน เนี่ย เดี๋ยวเราเดินไปดูปูดีกว่า เผื่อมีปูเห็นมีปูตรงนั้น อุ้ยปูเต็มเลยปู เห็นไหมมันลงหลุม นี่ ทุกคนหลุมปูทั้งนั้นเลยนะ เมื่อกี้ตุนเห็นมันลง หลุมปูทั้งนั้นเลย เมื่อกี้ตุนเห็นมันลงไป นี่หลุมปูทั้งนั้น โอเคค่ะทุกคน vlog วันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าชอบวิดีโอตูนรบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย
ฝากกดปุ่มติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ตูนด้วยนะคะทุกคนขอบคุณมากค่ะ Good luck!